นางเอกดังเปิดใจน้ำตาซึม เล่าสาเหตุเลิกแฟนหนุ่มปิดฉากรักมาราธอน แปด ปี เป็นอีกหนึ่งประเด็นช็อกที่ก่อนหน้านี้กรีนอัษฎาพรได้ประกาศเลิกรากับธันวา หลังทั้งคู่เนี่ยได้คบหากันมานานถึง แปด ปี ล่าสุดกรีนก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ถึงเรื่องราวความรักที่ปิดฉากลง หลังคบกันมานาน แปด ปี โดยเธอก็ได้เผยว่าช่วงแรกๆเลยเนี่ยที่เราลดสถานะกัน คือภาพเก่าๆเนี่ยมันก็ย้อนกลับมา ภาพที่เราสนุกกันคือมันวิ่งเข้ามาเราก็ใจหาย เราทำใจได้แล้วก็เข้าใจแล้วก็ยินดีกับเขาคือยินดีด้วยกันทั้งคู่ แต่พอมันเห็นภาพเนี่ยมันก็จะมีนิดนึง สาเหตุการเลิกก็เป็นเรื่องเล็กน้อย ความชอบที่ต่างกัน เรื่องเล็กน้อยที่เราพยายามปรับกัน แต่ว่าหาจุดตรงกลางไม่เจอ เรื่องมือที่สามเนี่ยไม่มีทั้งคู่ เราคบกันมา แปด ปี ไม่มีเรื่องนี้เลย ใครที่ตามดู YouTube เนี่ยจะเห็นว่าเราตีกันบ่อย แต่ก็ประคับประคองกันมาได้ เราพยายามที่จะปรับเขาก็เป็นคนดีสำหรับเรา กรีนเนี่ยได้อะไรจากเขาเยอะ แต่ก็มีบางสิ่งที่พูดออกอากาศไม่ได้ กรีนชอบถ่ายรูปแต่ว่าเขาไม่ชอบถ่าย ถ้าครั้งแรกเนี่ยมันไม่เป็นไรนะ แต่พอนานๆไปเนี่ยมันก็เริ่มแล้ว คือแบบว่าพอมันหลายๆครั้งเข้าเนี่ย ตัวกรีนเองเนี่ยก็เกรงใจเขา เราก็ไม่อยากจะฝืนใจเขา เราก็หาช่างภาพ เรื่องร้านอาหารบางครั้งเนี่ยก็ทะเลาะกันก็มีมีช่วงหนึ่งที่เขาทำอะไรเนี่ยก็คือจะตามเขานะ แต่ช่วงหลังเนี่ยเราก็จะมีจุดยืน เราก็ไม่ฟังเขา ก็ทำตามใจตัวเอง คือตอนเนี้ยยังไม่มีจุดอิ่มตัว เราก็ยินดีที่จะคบกันไปเรื่อยๆ ถ้ามันยังไม่มีปัญหาอะไร ในวันที่เสียใจสุดๆเลยก็คือวันที่เขาเนี่ยเดินไปหาแม่เราเองเลยว่าขอเป็นเพื่อนกับเรา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เลิกกัน แล้วพอเลิกกันแล้วเนี่ยก็เหมือนเรารักกันมากขึ้นนะ เหมือนเราได้คุยกันได้แบบคุยทุกเรื่องเลย ไม่ต้องมีงอนกันหรือว่าน้อยใจกัน เราเนี่ยก็คือเสียแฟน แต่ว่าเราเนี่ยได้เพื่อนรักมา